มีคอมเมนต์พี่ท่านหนึ่งนะครับ บอกช่างศักดิ์ว่านะครับถ้าเราวัดมุมทะแยงนะครับของปีกนกของแชสซีของคานปีกนกทุกอย่างได้ตรงกันเป๊ะ แล้วก็ปีกนกเดินหน้าถอยหลังเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เวลาเอาไปตั้งศูนย์เนี่ยนะครับยังไงร้านตั้งศูนย์ก็จะต้องปรับนะครับล้อหน้าซ้ายเดินหน้ามากกว่าล้อหน้าขวาแน่นอนนะครับ ถูกต้องมากนะครับคอมเมนต์นี่มีประโยชน์นะครับ เหตุผลที่ต้องปรับนะครับหนึ่งสภาพถนนบ้านเรานะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยดีนะครับ มันเป็นทางของรถบรรทุกที่วิ่ง แล้วก็ทำให้ถนนเนี่ยมันเกิดการเสียหาย เวลารถที่ไปตั้งศูนย์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างนะครับ ว่าจะปรับล้อหน้าเดิน ล้อหน้าซ้ายเดินหน้ามากกว่าล้อหน้าขวาหรือไม่นะครับสองแล้วก็องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพของช่วงล่างของเรานะครับ สภาพของช่วงล่างของเราถ้ามันแน่นหนานะครับ ปีกนกบูชต่างๆ ลูกหมากต่างๆ แน่นนะครับ บางคันเขาก็ไม่ปรับบางคันเขาก็อาจจะปรับช่วยนิดนึงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างนะครับ คลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างศักดิ์ด้วยกดคอมเมนต์